ภาคแรกว่าเดือด ภาคนี้โคตรเดือด วันนี้แก้วจะเอาสูตรโกเลมน้ำแข็งที่ใช้ใน War ไปลองใน Legend แปดตารวด จะ work เหมือนเดิมไหม หรือพังเละไปดูกันครับท่านที่ใช้ก็ตามนี้เลยครับ เป็นการใช้โกเลมน้ำแข็ง สิบ ตัวครับ เราจะเล่นกับปูวอกลูกไฟ แล้วก็ถังแคนครับเป็นซูเปอร์ลูกกระจอกเลย แล้วเอาผู้ก้านครับคิงไปกับรองเท้าบูทแผ่นดินไหวบอลหนำแหลม เอาควีนไปกับกระจกวิเศษ และตุ๊กตา action figure เอาปูไปกับลูกไฟและอัญมณีคุ้มข้าง แล้วก็เจนครับไปกับหอกติดจรวดกับรองเท้าบูทไฟฟ้า เดี๋ยวไปดูกันว่า แปดตานะครับแก้วจะได้สามดาวกี่ตา เจอบ้านแรกนะครับบ้านที่เราจะโจมตีกัน มาถึงก็ดูเลยนะครับว่าเราจะยิงลูกไฟไปตรงไหนดี เรายิงลูกไฟไปนะครับก็หาทำเลก่อนครับว่าจะยิงไปตรงไหน ซึ่งแก้วมองว่าเรายิงเข้าไปนะครับได้ลึกเหมือนกันนะ ยิงไปที่ ปราสาทแข่งก็ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ทันเวลาฉันก็จะยิงไปที่เต่าไฟนะ ยิงไปที่เต่าไฟ หรือไม่ก็ขึ้นยิงหินด้านละด้านบนเนาะแล้วปล่อยปูลงไปนะครับด้านล่าง ใช้บอลลูน นางฟ้า เตาหลอมลงไปนะครับ แล้วก็จะใช้น้ำยาล่องหนลงไป แก้วใช้น้ำยาล่องหนครับลงไปด้านขวา ด้านซ้าย ยิงลูกไฟ เพ่นไหวลงไปเลย ก็จะพังอาวุธได้นะครับปูเข้าไป เราไปต่อนะครับเราใช้ ทางฝั่งของ โกแข็งลงไปได้นะครับ แก้วปล่อยลงฐานไปด้านขวา ใช้โกแข็งไปสองตัว แล้วก็ใช้ คิงไปด้านขวาครับใช้ระเบิดโกแข็ง สี่ตัวครับปล่อยควีนปล่อยเจลงไปเนื้อลักข้าหัวลงไป เราใช้น้ำยาบ้านครับลงไปได้ใช้ลงไปเลย ก็จะใช้ไปนะครับเราปล่อยโกแข็ง เตาหลอมลงไปด้านขวา เราไปต่อเนาะเราใช้ระเบิดปืนกำแพง แล้วก็ใช้โกแข็งลงไปหนึ่งตัวครับเราใช้โกแข็งไปด้านขวา และใช้ยาพิษครับไปที่โกแข็งเลย เราล่องหนไปที่ทางของเรานะครับแบบนี้ แล้วก็เจ๊ใช้ท่าไม่ตายได้นะครับแก้วก็จะใช้ท่าไม่ตายนะครับเราใช้กระโดดไปด้านใน เราใช้คุมบล็อกน้ำแข็งนะครับไปที่คิง ให้คิงเป็นตัวแท้งก่อนเลย แล้วเราก็จะเข้าไปนะครับเจ๊ปาหอกไปนะครับเราไปต่อได้ แก้วใช้โกแข็งตามหลังไปไปบอลลูนเข้าไป เราใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่มจะทำให้ตายคิงเลย แต่ใช้คุมบล็อกน้ำแข็งลงไปได้นะครับแก้วจะปล่อย ไปที่อะไรดี เราใช้ล่องหนไปที่เจ๊ก่อนเลยเอาบล็อกน้ำแข็งไปนะครับเพลินจัดนะคุณผู้ชม มาแก้วใช้ทำให้ตายควีน แล้วก็เราไปต่อครับเราก็จะลงมาด้านล่างกัน ด้านบนครับยังไหวอยู่เรามีระเบิดครับที่จะเปิดกำแพง เราใช้ธนูลงไป คนเถื่อน นักทวงหนี้ลงไปนะครับแบบนี้เลย แล้วก็ยังไงอย่าบอกนะว่าตาแรกจะได้สามดาวคุณผู้ชม ภาคสองมันเดือดนี่ว่า หลังจากที่เราใช้นิวปอได้ผลครับเอามาตีเลเจนด์หวังว่าต่อไปจะ ได้ผลมากกว่านี้นะครับอีกเจ็ดตาถ้าคลิปนี้สนุกฝากเจอโค้ชแก้วกล้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมตาที่สองกันต่อเลย แก้วก็จะ ทำการซื้อทางแคนครับแล้วก็ไปโจมตีต่อเลย โอเค เราเจอบ้านนี้นะครับจะเข้าไป ก็หาทำเลเลยนะครับว่าจะยิงไปด้านไหน แก้วจะเข้าไปนะครับก็จะเข้าไป บริเวณด้านบนครับโดย แก้วจะยิงไปที่ซาโมนะดีไหม หรือไปที่เตาไฟดี ช่วยคิดหน่อยคุณผู้ชม โอเค แกคิดว่าเราจะเข้าไปนะครับก็จะ ไปที่ สารวาแล้วกัน แก้วใช้ปู บอลลูน นางฟ้า ต่อไฟลงไปสองตัวสองเตานะครับเราไปต่อ แล้วก็จะล่องหนกัน ปูขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราใช้น้ำยาล่องหนลงไปเพิ่ม แก้วจะเจอกับ ควีนครับฉะนั้นเราใช้โกแข็งลงไป เราใช้ลักเข้าหัวลงไปที่ควีนได้นะ ถ้าจำเป็นนะคุณผู้ชม ควีนจะเข้ามานะครับเราจะยิงไปโอเค ไม่ต้องเนาะเราใช้น้ำยาล่องหนครับลงไป แก้วปล่อย อาคมบล็อกน้ำแข็ง น้ำยาล่องหน ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหว ล่องหนปู เราใช้โกแข็งลงไปนะครับสามตัว สองตัว ลงทหาร เตาหลอม ปล่อยโกแข็ง คิงควีน เจบอลลูนระเบิดโอ้โคตรมันนะคุณผู้ชม เราไปต่อครับเราใช้ระเบิดลงไป เราล่องหนไปที่เจไม่ได้แล้วนะครับเพราะล่องหนหมด เราจะไปต่อครับเราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งลงไปก่อนเลย เราใช้โกแข็งลงไประเบิด เปิดกำแพง เราใช้กระโดดลงไปด้านบน แล้วเราใช้ยาบ้าลงไปเจจะทำให้ตาย เราไปด้านบนกันต่อเลย ก็จะขึ้นไปนะครับแล้วก็จะไปด้านบน อ้อมไปด้านบน ได้ไหม เจ๊ยังไหวอยู่นะคิงมีท่าไม้ตายอยู่นะครับถ้าจำเป็นเราจะใช้ท่าไม้ตายคิงแก้วว่าเราจะใช้ด้านซ้าย เจ๊ตายลงไปแน่เลย ควีนเสกท่าไม้ตายเสกยักษ์ใหญ่เจแอนมา แล้วคิงจะไปด้านบน เรามีนักทุ่งนี้ลงไปนะครับเราปล่อยลงไปด้านล่าง โอเค เราโจมตีเสามนาได้นะครับแล้วควีนก็จะตายลงไป เราเป็นปูกับยักษ์ใหญ่ เราจะทำให้ตายคิงเลย แล้วยังไงต่อ ยักษ์ใหญ่โจมตีกำแพงคุณผู้ชม เสียเวลาเลย คิงลงมา ยักษ์ใหญ่ ออกมาได้แล้วนะคุณผู้ชม ยี่สิบวิ เราต้องใช้ แล้วลากข้างหัวลงไปนะครับแก้วปอยนะลากข้างหัวลงไปด้านซ้าย แปดวิคุณผู้ชม ปูตายลงไป โอเค ได้สามดาวนะคุณผู้ชมยาพิษไม่ได้ใช้ลืมไปเลย มัวแต่ลุ้นคุณผู้ชมนึกว่าจะไม่ได้สามดาวแล้ว ลุ้นมากเลย เราไปลุ้นกันต่อเลยเนาะ ถือว่าสนุกดีครับสุดนี้เดี๋ยวเราจะหาบ้านที่ยิงลูกไฟเพลินๆเบิ่มๆคือลือเลย ก็หาอยู่นะครับว่าจะเป็นบ้านไหนเราจะเข้าไปนะครับแก้วมองว่า ต่อไฟนะครับเป่ามาด้านล่างหมดเลย แล้วเข้าไปนะครับแก้วคิดว่าเราเข้าไปด้านขวาได้นะครับยิงไปที่ตรงนี้นะ แล้วก็จะได้คุ้มไหม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เนาะถ้าเรายิงไปตรงนี้ก็คุ้มเหมือนกัน โอเคเชิญแก้วจะเข้าไปนะครับก็จะใช้ปูไปด้านขวา บอลลูนเตาหลอมนางฟ้า โอเคเตาหลอมจะเข้าไปนะครับแก้วปล่อยเตาหลอมไปเพิ่ม ปูจะเข้าไปนะครับเราอาจจะโดนล็อกเป้ามาเราต้องล่องหนไปที่ปูนะ ใช่ครับล่องหนไปที่ปูเลย ล่องหนกดไม่ติดด้วยคุณผู้ชม โอเค แล้วก็เราจะยิงลูกไฟไปนะครับเราใช้ อาคมบล็อกน้ำแข็งได้นะครับเดี๋ยวเราจะยิงลูกไฟไปที่ปราสาทแคนกัน แก้วปล่อยโกแข็งไปตัวนึงก่อนเป็นตัวแทง แล้วลักข้าหัวน่าจะยังไม่ได้เนาะ ลักข้าหัวลงไป โอเคเราเจอควีน เราล่องหนลงไปได้นะครับผู้ชม เราใช้บล็อกน้ำแข็งก่อนเนาะ แก้วจะใช้บล็อกน้ำแข็งลงไป ที่ปู จังหวะนี้เลย เราใช้น้ำยาล่องหน ลงไปด้านล่างด้านบน ยิงลูกไฟ เพนไหว โอเคปราสาทแคนพังลงไปนะครับเราเข้ากัน เราเสียเวลาพอสมควรเลย เราใช้เตาหลอมหมดแล้วเนาะ เราปัทนูลงไปโจมตีกับ โครงกระดูกอากาศ ใช้คิง ควีนเจ บอลลูนระเบิดเข้าไป เราใช้ระเบิดลงไปเพิ่ม ลองหนไปที่เจ ใช้โกแข่งไปด้านซ้ายสองตัวเลยปล่อยระเบิดไปเพิ่ม ใช้กระโดดไปด้านบน แก้วกลัวว่าเวลาจะไม่ทันเนี่ยผู้ชม เราใช้ทำให้ตายควีนเลย แล้วก็ใช้ทำให้ตายเจเลย เราล่องหนไปได้นะครับที่คิง เอาแก้วกดไม่ติด บล็อกน้ำแข็งไปที่คิง ลองหนก่อน คนเถื่อนไปดักหน้า คุณผู้ชมเจ๊สามดาวไหม มาดูกันมาดูกัน กลัวว่าเวลาจะไม่ทันเนี่ยสิ ควีนไปแล้วนะครับควีนไปแล้วควีนจะตายลงไปนางฟ้าเยียวยามานะครับ ได้ไหมสิบหกวิสุดท้าย ควีน เอาหน่อยเร็ว ควีนเจ็คโบคุณผู้ชม โอ้ควีนตาย จบเลยคุณผู้ชมได้ไปสองดาว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสียดายเลยเสียดายเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อนะครับในตาที่สี่ ก็จะไม่ยอมแพ้แน่นอนตอนนี้ต้องได้สามดาวนะคุณผู้ชมเราจะบ้านนี้นะครับเป็นหอคอย ขอเกี่ยวนะครับที่อยู่ด้านในเรายิงเข้าไปได้นะครับถ้าได้ด้านในเนี่ยเบิ่มเบิ่มคือลือนะครับแกคิดว่าแกยิงไปที่เสาโมนะนะ ความฝันสูงครับหวังสูงมาดูกันว่าแก้วจะเข้าได้ไหมก็ปล่อยปูบอลลูน เตาหลอมลงไปนะครับด้านขวา แล้วก็ใช้นางฟ้าลงไป โอเค เราจะเข้าไปนะครับแก้วว่าเราต้องเล่นให้ไวเนาะเพราะถ้าเราช้านี่ครับอาจจะไม่ทันเวลาได้ เราใช้ โกแข็งลงไปได้นะคุณผู้ชมแต่แก้วจะไม่ปล่อยลงไป เราใช้น้ำยาบ้านครับให้กับปูเลย แก้วใช้ยาบ้านกับปูดีไหมดีเนาะใช้เลย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีเราใส่บอลลูนไปตัวหนึ่ง เราเจอกับควีน อาจจะต้องน้ำยาล่องหนก่อน โอเคแกว่าเราบล็อกน้ำแข็งเลยละกัน เมื่อโจมตีป้อมนี้เสร็จ เราบล็อกน้ำแข็ง ล่องหนล่องหนล่องหน ล่องหน ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหว โอเคพังได้นะครับเราไปต่อ แก้วไปด้านบน ใช้กูแข็ง เตาหลอมลงทหาร คิงควีนดึงปูไป ต้องทำให้ทันเวลานะคุณผู้ชม ปล่อยเจ๊ลงไป เราใช้ระเบิดเปิดกำแพง เราใช้กระโดดลงไปด้านล่าง ใช้กูแข็งไปด้านซ้าย โอเคเราเข้าไปเนาะ แก้วมียาพิษด้วยนะครับที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้กับเจละกัน คิงจะเข้าไปนะครับไปก่อนใครเลยเราปล่อยยาพิษลงไป เราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งให้กับคิง เราไปโกแข็งไปด้านซ้าย คิงก็จะรับ damage เนาะ แล้วก็จะไปต่อนะครับคิงลงไปเราใช้แต่ไม่ตายคิงเลย เพื่อพังโซนนี้เลย แล้วก็ไปต่อควีนจะไม่ตายเราไปโกแข็งลงไปด้านล่าง เจ๊ใช้หอกติดจรวดเลย สามดาวผู้ชม น่าจะได้เนาะ น่าจะไม่มีปัญหานะครับเราใช้ระเบิดลงไปด้านล่าง เพื่อเปิดกำแพง แล้วก็เปิดกำแพงด้านขวา แกปล่อยคนเถื่อนธนูลงไป โอเคทางฝั่งของปู เจ๊คิงควีนยังอยู่ครบนะครับแล้วก็จะลงมา แล้วก็จะเก็บสามดาวได้นั่นเอง ด้านบนมีไหมไม่มีเนาะเราเคลียร์มาหมดแล้ว ก็จะประมาณนี้เลยนะครับถือว่าโหดนะเราตีไปสี่ตานะครับได้สามดาวไปสามตาเลย เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเนาะ ก็จะพาคุณผู้ชมครับไปชมอ้าวลืมขอทางแคนเกือบเกือบไปเกือบไป ไปต่อเนาะตาที่ห้าเลย ก็จะพาคุณผู้ชมนะครับมาโจมตีบ้านหลังนี้กันบ้านนี้เป็น ปืนคกบนแหลนครับเดี๋ยวแก้วจะเข้าไป แก้วมองว่าเราต้องเข้าที่ปืนคกนี่แหละ ถึงจะดีนะ เอาเป็นว่าแก้วไม่อยากเข้าด้านบนเลยไม่ถนัดนะคุณผู้ชม เราจะเข้าไปนะครับเราใช้ โอเคด้านบนก็ด้านบน เสี่ยงนะเนี่ยคุณผู้ชมเล่นด้านบนแล้วแก้วมองไม่ไม่ไม่ถนัด แล้วปล่อยปูบอลลูน นางฟ้าเตาหลอมโอเคลงไปเนาะ แล้วก็จะลงไปนะครับเราเจอกับดักเลยแก้วใช้ในตรงนี้ลงไปด้านบนด้านซ้าย เพื่อเช็คเทสลาเลย และแก้วใช้น้ำยาบ้าลงไปได้นะครับถ้าจำเป็น ปูยังไหวอยู่นะ ก็จะยิงเข้าไป เราจะต้องใช้ล่องหนครับลงไปด้านซ้ายหนึ่งขวด หนึ่งขวดสองขวดแล้วนะคุณผู้ชม หนึ่งขวด เดี๋ยวดูปูก่อนว่าปูจะไปด้านไหน เราเสียเวลาพอสมควรเลย เตรียมใช้คงบอลน้ำแข็ง หนึ่งขวด ปูจะเข้าไปด้านใน แกว่าบล็อกน้ำแข็งเลยดีไหม เดี๋ยวไม่ทัน บล็อกน้ำแข็งเลย ลองโหน ลองโหน ลองโหนลองโหน ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหว ลองโหนปู เรามาด้านล่างเลยก็ใช้คิงควีนไปด้านบน ใช้โกแข็งไปสามตัว ปล่อยลงทหาร เตาหลอม โกแข็งลงไป โอเคปูจะลงไปนะครับเราจะไปด้านล่างกัน เราใช้ระเบิดเปิดกำแพงเลย เพื่อที่จะเข้าไป แล้วก็เปิดกำแพงเพิ่ม ใช้บอลลูนไปสองตัว ปล่อยโกแข็งไปหนึ่งตัวใช้ระเบิดไปเพิ่ม ใช้โกแข็งไปด้านล่าง เรามีน้ำยาบ้านครับเราใช้ไปเลย คิงจะทำให้ตาย เราลืมปล่อยเจนะครับแก้วปล่อยเจด้านล่างจะทำให้ตาย ใช้กระโดดครับไปด้านขวา เหลือเวลาหนึ่งนาทีคุณผู้ชม เราปล่อยโกแข็งลงไปอาจจะมีสปริงนะ นั่นไงสปริง เราย้ำไปอีกหนึ่งจุดเลย แล้วเราจะไปด้านบนกัน เราใช้ธนูไปด้านขวา คนเถื่อน น้ำยาบล็อกน้ำแข็งแก้วคิดว่าไม่ต้องใช้แล้วเนาะเดี๋ยวไม่ทันเวลา แต่น่าจะใช้ที่เจดี เจจะตายนะครับเก็บใช้กับเจเลย แล้วเราก็ต้องใช้ไปใช้ทำให้ตายควีน เจไปต่อนะครับแล้วก็ตายลงไป เราใช้นักทุ่งนี่ลงไปหมดเลย ยังไงคุณผู้ชมสามดาวไหม เหลือสิบสามวิสุดท้าย โอเค ได้สามดาวนะคุณผู้ชมตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ย นึกว่าจะไม่รอด เราตีต่อไปเนาะ แก้วก็จะ ไปต่อเลย น่าจะเป็นตาที่หกนะถ้าแก้วจำไม่ผิด แต่บ้านนี้นะครับเป็นบ้านสีสวยเลยนะครับแสบตามากๆเลยเราจะเข้าไปนะครับเราเข้าไปที่ X โบ ได้นะครับแล้วก็ได้ปราสาทแคนนะครับได้ฮุกทาวเวอร์นะครับเราจะเข้าไปด้านซ้ายแล้วกัน ก็ใช้ปูลงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยบอลลูน นางฟ้า เตาหลอมลงไปสองเตา แล้วก็ปูเข้าไปนะครับเราจะดูด้านในกัน มีควีนอยู่นะครับอาจจะต้องระวังนิดนึง แก้วใช้ยาบ้าลงไปได้นะครับแต่อยากใช้กับทหารเนาะ ปูไปด้านบน ไม่ไปด้านขวานั่นเอง คิงมานะครับคิงมาจากไหนไม่รู้นะครับก็ลงมา แล้วก็เราเจอกับควีน เราใช้โก้แข็งลงไปนะครับหนึ่งตัว แล้วปล่อย มันแล้วเข้าหัว ลงไปไม่ได้นะครับ แล้วก็เข้าไป แก้วว่าเราบล็อกน้ำแข็งเลยดีไหม แต่ก็อยากไปต่อนะคุณผู้ชม ก็ใช้บอลลูนที่มอต้าเลย แก้วว่าเราบล็อกน้ำแข็งเลยดีกว่า บล็อกน้ำแข็ง ใช้น้ำยาล่องหน ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหว ล่องหนปู โอเคถือว่าสวย เราใช้โกแข็งไปด้านล่างสองตัว เตาหลอม ลงทหาร คิงควีน โกแข็ง ระเบิดโอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น เราบล็อกน้ำแข็งไปที่นางฟ้าก่อนเลย เราใช้โกแข็งลงไป ใช้ระเบิดไปเพิ่ม โอเคมีขอคอยขอเกี่ยวนะครับจะเกี่ยวไปเกี่ยวโกแข็งไปคุณผู้ชม แจ่มเลย แจ่มเลย เราปล่อยเจไปด้านขวา กระโดดไปด้านบน เหลือเวลาหนึ่งนาทีนะครับอาจจะได้ดาวเดียวนะเพราะบ้านยังไม่พังลงไป เราใช้ เราเก็บไปก่อนเนาะยาพิษมีนะครับใช้เจ้าชายแก้วชอบไม่ใช้ยาพิษเนาะคุณผู้ชม โดนแซวแน่เลย เราใช้ยาบ้าลงไป เราจะไม่ตายควีนไม่ตายเจ และคิงก็จะขึ้นไป แก้วเก็บถ้าไม่ตายคิงไว้ก่อน คิงไปต่อนะครับคิงไปต่อ เราใช้นรักข้างหัวลงไปได้นะครับผู้ชม สามสิบวิจะทันไหมเนี่ย คนเถื่อนธนูลงไป ปล่อยนักตรงนี้ลงไปหมดเลย ไปคิง เราต้องลุ้นคิงนะให้คิงไปถึงบ้าน ใช้ทำไมตายคิงเลย โอเคบ้านพังลงไป หกวิสุดท้ายคุณผู้ชม โอ้โห ไม่ทันเวลา เออเสียดายอ่ะ ได้สองดาว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ได้มาสามสิบเอ็ดถ้วย เสียไปตั้งเก้าถ้วยคุณผู้ชม มาลุยกันต่อนะครับเป็นตาที่เจ็ดไหมใช่นะครับเป็นตาที่เจ็ดเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ ก็เจอบ้านนี้นะครับค่อนข้างแน่นเลย บ้านนี้เป็นเป็นหอคอยอะไรเอ่ย แก้วหาก่อนครับว่าอยู่ด้านไหน มองไม่เห็นเลย ฉันจะเข้าไปนะครับเราจะเข้าไป บริเวณ เสาละวานะครับผู้ชม เราจะเข้าไปที่เสาละวา ฉะนั้นเราจะไปด้านล่างครับแก้วก็จะใช้ปูนครับลงไป แก้วปล่อยปูบอลลูน นางฟ้าลงไปตรงนี้เลย และใช้เตาหลอมนะครับลงไปด้านล่างสองเตา โอเค เราเข้าไปนะครับแก้วใช้เตาหลอมไปด้านบนสักหนึ่งเตาซิมันจะเป็นยังไง แล้วก็เราจะไปที่ด้านบนกัน เราจะยิงไปที่เสาละวานะครับผู้ชมจะได้เยอะมากๆเลยไม่รู้ว่าจะยิงได้ไหมแต่จะลองดู ตอนนี้แก้วต้องใช้น้ำยาบ้าลงไปนะครับถ้าจำเป็น โอเคแก้วใช้บอลลูนลงไปก่อนเช็คกับดักเลย และปูจะเข้าไปนะครับก็จะ โจมตีได้ ปูเจอกับสาวโมนะนะคุณผู้ชมแก้วใช้บล็อกน้ำแข็งเลย แล้วก็ใช้น้ำยาล่องหน ล่องหนล่องหนล่องหน ยิงลูกไฟ เฮ้ย ยิงว่าว ล่องหนปู ปูตาย จบแล้วคุณผู้ชมแก้วเข้าที่บ้านเลยแล้วกัน มาเราสองดาวนะคุณผู้ชมตอนนี้ กระโดดลงไป ใช้โกแข็งเติมไป คิงขึ้นไป เราใช้ยาพิษไปที่ฐานแคนเนาะ โกแขนครับแล้วก็จะเข้าไป ควีนจะไม่ตายเจจะไม่ตาย ใส่ยาบ้าลงไป บ้าบอบ้าบอ เราได้สองดาวแล้วนะคุณผู้ชมถือว่าทำตามแผน พอเรายิงลูกไฟพลาดเนาะ เราใช้บอลน้ำแข็งไปที่ควีน โหนางฟ้าตายเกลี้ยงเลย เราใช้ระเบิดลงไป แล้วก็จะไปด้านบนกัน เจ๊เข้าไปนะครับแล้วก็จะเจอปืนใหญ่ดึงๆ ก็จะเจ็บเลย แล้วเข้าไปนะครับแล้วก็จะมาด้านล่างเจ๊ก็จะตายลงไป โอเค แล้วก็จะไปด้านบน เราใช้ นาทุนี่ลงไปด้านบนนะครับแล้วก็จะตายลงไปเสียดายเลยนะครับเรายิงลูกไฟผิดพลาดเนาะ ดันไปเข้าทางนี้นะ ก็เลยได้มาสองดาว แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะลงไปด้านขวากัน แก้วว่ามีลุ้นสามดาวเลยนะเสียดายเลยนะครับที่ไม่ได้สามดาว ก็จะตายลงไปนั่นเอง เสียดายคุณผู้ชม แล้วก็จะลงไปด้านล่างกัน ก็มาชมตาสุดท้ายกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวแก้วจะซื้อฐานแคนนะครับแล้วก็จะไปโจมตีตาสุดท้ายกัน ตั้งใจตั้งใจตั้งใจ โอ้เจอบ้างนี้นะครับค่อนข้างแน่นเลย เราจะเข้าไปนะครับที่อะไรดี แก้วอยากดูนะครับว่าเขาใช้ หอคอยนะครับเป็นอ๋อยังไม่ได้สร้างนะ เราเข้าไปนะครับเราเข้าไปจากทางด้าน ด้านล่างได้นะครับที่บ้าน หรือด้านซ้ายด้านซ้ายน่าจะปลอดภัยกว่าเนาะคุณผู้ชม หรือด้านล่างด้านล่างก็ปลอดภัย เอาเป็นด้านล่างแล้วกันคุณผู้ชม เราใช้ปูลงไปด้านล่าง บอลลูน เตาหลอมนางฟ้า โอเค แก้วปอกเตาหลอมไปด้านบนสองเตาเลยแล้วกัน และปูจะเข้าไปนะครับอาจจะลึกหน่อย แก้วใช้ยาบ้าลงไปตอนต้นเลย ก็จะรออีกนิดนึง แล้วปูเข้าไปนะครับแล้วก็จะโจมตีนะครับเราปล่อยยาบ้าลงไปเลย เราใช้บอลลูนเข้าไปเช็คกับดักเลย แล้วก็จะขึ้นไปด้านบน โอเค เรามีล่องหนอยู่นะครับที่ใช้ได้ ก็จะเข้าไป เราล่องหนไปด้านขวาหนึ่งขวด สองขวด สามขวดสี่ขวด ยังไงดีคุณผู้ชม เราดูปูก่อนเนาะอาจจะต้องบล็อกน้ำแข็งไป เราบล็อกน้ำแข็ง ลองโหนลองโหน ลองโหนลองโหน ยิงลูกไฟ แผ่นดินไหว ยาพิษลองหนปูปูตาย คุณผู้ชม ปูตายอีกแล้ว เรียนไทยยากนะคุณผู้ชม ฐานแข็งก็ออกมาด้วย เราใช้ลงฐานไปด้านซ้าย ไปบอลลูน เจลงไป เราใช้ระเบิดนะครับลงไปด้านใน ไประเบิดลงไปเพิ่ม เจอกับดักด้วยนะครับทำให้ระเบิดไปไม่ถึงด้านใน คิงเสียทางไม่ตาย เราใช้โกแข็ง ลงไปด้านบน กระโดดไปด้านขวา เหลือห้าสิบวิคุณผู้ชม ดูทรงแล้วน่าจะได้สองดาว ดาวเดียวเนี่ย เจ๊จะขึ้นไปนะครับเราใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งเจ๊เลย แล้วก็ใช้โกแข็งไปด้านขวา ใช้ธนูไปด้านล่าง คนเถื่อน ควีนสีทำไม่ตาย เจ๊ตายลงไปเจ๊ทำไม่ตายได้มันทำไมไม่ใช้ โอเคใช้นักล่าข้าหัวลงไป แก้วว่าดาวเดียวคุณผู้ชม สกิดบ้านหน่อยเร็ว โอเคได้บ้านมานะครับแล้วก็เหลือด้านล่างเราไม่ทันเวลานะครับก็เลยไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับก็เพราะปูตายนั่นเองทำให้เราเสียโอกาสเลย ก็เลยได้มาสองดาว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาสรุปกันครับว่าวันนี้แก้วตี legend หนึ่งตานะครับเอ้ยแปดตานะครับแก้วได้ถ้วยมา หกพัน ถ้วยพอดีเลยนะครับตอนนี้มีถ้วยอยู่ที่ หกพัน ถ้วย เดี๋ยวเราดูกันครับว่าถ้าแก้วไปตีแปดตาเนี่ยแก้วได้มาสองร้อยแปดสิบถ้วยนะครับแก้วได้สองดาวนะครับไปหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตานะครับแล้วก็สามดาวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ตานะครับก็คือสองดาวสี่ตาและสามดาวสี่ตาเป็นอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชมเราได้เปอร์เซ็นต์สูงนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ามีโอกาสได้สูงเลยนะครับที่พลาดคือปู่นะครับเราต้องดูให้ดีนะครับว่าเราจะใช้อาคมบล็อกน้ำแข็งให้ปู่และปู่จะไม่ตายลงไปอาจจะต้องดูให้ดีนะครับเพื่อที่จะเล่นต่อไปได้ แก้วก็พลาดตรงนี้ สองสามตาเนาะก็เลยทำให้แก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้ทุกตา แต่ว่าก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่โหดนะกับสูตรปูวอกลูกไฟแล้วก็โกเลมน้ำแข็งภาคสองเป็นไงบ้างชอบไหมไม่ชอบก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบถ้าอยากสนับสนุนแก้วใช้โค้ดแก้วกล้าในเกมหรือ Supercell Store ได้เลยครับขอบคุณทุกท่านที่ใจดีสนับสนุนแก้วมาตลอดแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ